ดีค่ะ มื้อนี้มาเก็บดอกแคเด้อค่ะนี่ค่ะ ดอกแคค่ะ ดอก มันหล่นค่ะงามค่ะเลย เก็บไป กินจักหน่อยเด้อค่ะ ดอกแค ผู้ใดเคยกินก็กินเป็นเด้อค่ะนี่ค่ะ หล่นเต็มเลยค่ะพอได้กินเด้อค่ะดอกแค ดอกงาม เก็บดอกแค หลายหลาย หล่นเด้อค่ะ ไปจิ้มลวก งามอีหลีค่ะ เขาจะหล่นช่วงเช้าเด้อค่ะ ดอกงามดีค่ะ กองไว้ก่อน ของแซ่บเด้อผู้ใดกินเป็นดอกแคนี่ หล่นเต็มเลยค่ะ เก็บข้างล่าง ดอกงามงามเด้อค่ะ เขาจะหล่นช่วงเช้าเด้อค่ะ หล่นหลาย ดอกแค ไปต้มจิ้มเด้อค่ะหล่นอีกแล้ว งามงามค่ะ ต้นแคเด้อค่ะนี่ เก็บไปพอกินเนาะค่ะ หลายเติบ บ่ได้ถุงมาใส่ เห็นดอกแค เดินผ่านไป เห็นดอกแคหล่นก็เลยมาเก็บค่ะนี่ ส่ำนี้ก็ กินบ่หมดเด้อค่ะ ดอกงามงาม